สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญราคา 10 บาท สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะคะ มาให้แฟนๆ ได้รับฟังรับชมกันนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็ขอบพระคุณนะคะ สำหรับผู้ติดตามแล้วก็ที่ช่วยกดไลค์ให้นะคะ บางท่านก็มีน้ำใจช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ อยู่เลย แต่ว่าถ้าท่านให้กำลังใจสักวันก็จะกลายเป็นช่องใหญ่ ที่สามารถมอบสาระความรู้ให้ทุกท่านได้รับฟังกันได้นะคะ บอกแล้วนะคะ ช่องนี้ไม่มีการรับซื้อ ไม่มีการขายก่อนนะคะ จนกว่าจะพร้อมนะคะ แต่ว่าก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะ สำหรับบางท่านที่มีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ บางจุด ช่องเหรียญของรักของหวงก็มีจุดบกพร่องอยู่มากเลยนะคะ เพราะความรู้อาจจะสู้ท่านไม่ได้นะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่ด้านหน้าเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ พ่อหลวง ร.9 ก็เหมือนกับเหรียญทั่วๆ ไปนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงพยายามสังเกตหมดนะคะ มีอะไรที่แตกต่างแปลกๆ ก็จะนำมาพูดคุยให้ทุกท่านได้รับชม แต่เหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกมากมายนะคะ เราก็มาดูด้านหลังของเหรียญนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ ก็จะเขียนบอกไว้ว่าเหรียญ 10 บาท พ.ศ. 2538 นะคะ พ.ศ. นี้ก็ไม่ใช่หาง่ายนะคะ หายากขึ้นเรื่อยๆ เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นจุดเด่นที่เจดีย์นะคะ เจดีย์สวยงามนะคะ เป็นจุดเด่นนะคะ เราต้องสังเกตหมดนะคะว่ามีอะไรที่สำคัญที่สวยๆ นะคะ เขาบอกว่าเหรียญ พ.ศ. นี้คือ 10 บาท 2538 นะคะ การผลิตก็ไม่ใช่น้อยนะคะ ผลิต 53 ล้าน 7 แสนเหรียญนะคะ ก็ถือว่ามากนะคะ 53 ล้าน 7 แสนเหรียญนะคะ แค่ 7 แสนก็มากเลยนะคะ เศษของล้านนะคะ คือที่เป็นล้านก็ 53 ล้านก็ถือว่ามากเข้าไปเลยนะคะ เหรียญนี้ถ้าว่าเป็นเหรียญที่ว่าเก่าแบบนี้นะคะ ก็คงจะไม่มีราคานะคะ แต่ก็บอกว่า เหรียญที่มีราคาหนึ่งจะต้องเป็นเหรียญ UNC คำว่า UNC ก็คือเหรียญที่ผลิตใหม่และยังไม่มีใครเข้ามาใช้สอยที ยังไม่มีใครนำไปใช้ที เขาเรียกว่า UNC นะคะ อันนี้ทุกท่านก็คงจะรับทราบกันแล้วนะคะ หรือว่ามีหลายท่านที่ยังงงๆ ว่า UNC คืออะไร ช่องเหรียญของรักของหวงก็จะบอกนะคะว่า UNC ก็คือเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้นะคะ ก็เรียกว่า UNC ต่อไป พ.ศ. 2538 นะคะ ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาคือ ตรงกลางก็เป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะคะ แล้วก็ข้างๆ ก็เป็นสีเงินนะคะ คือบรอนซ์เงินนะคะ สีเงิน ก็ยังไม่มีราคานะคะ เหมือนเหรียญนี้ แต่ถ้าว่าข้างในเป็นทองคำนะคะ มีอยู่นะคะ ก็บอกว่ามีเหรียญที่มีทองคำ ด้านนอกนี่กับด้านในเหมือนกันหมด คือเป็นเหรียญที่ทองคำนะคะ นั่นก็ซื้อกันราคาแพงมากนะคะ เพราะสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้ในเมื่อเป็นทองคำนะคะ อันนี้ถ้าหลายๆ ท่านมีก็ดีใจโดดนะคะ เพราะว่าด้านนอกกับด้านในเป็นทองคำหมดนะคะ บางท่านก็มองเห็นก็รู้เลยนะคะว่าเป็นทองคำ แต่สำหรับเหรียญนี้เป็นทองเหลืองธรรมดากับสีเงินธรรมดา ที่กรอบเหรียญนะคะ ก็ถือว่ายังไม่มีค่า แต่บางคนที่ยังไม่มีเก็บทีนะคะ 2538 ก็ถือว่าเก็บแต่นะคะ เหรียญ 10 พบเหรียญไรก็เก็บ เก็บนะคะ แต่ถ้าเรามีมากแล้ว 2538 เรามีมาก เราก็เอาไปใช้จ่ายในท้องตลาดได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนรวยนะคะ ถ้าคนรวยเก็บก็เป็นสอบๆ ไปเอ้ย แต่นี่ก็ไม่สามารถถึงขั้นนั้นได้นะคะ ก็เก็บสองสามเหรียญอย่างดีก็ให้มีไว้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ